ศาลล้มภาษีทรัมป์ แต่เกมยังไม่จบ ไทยเสี่ยงแค่ไหน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เขย่าโลกการค้าอีกครั้ง เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ศาลสูงสุดของสหรัฐอเมริกา หรือ Supreme Court of the United States มีคำตัดสิน หก ต่อ สาม เสียง ว่าประธานาธิบดี Donald Trump ใช้อำนาจเกินขอบเขตในการอ้างกฎหมายฉุกเฉินทางเศรษฐกิจ หรือ IEEPA เพื่อเก็บภาษีนำเข้าจากประเทศต่างๆ ผลคือ ภาษีมหาศาลที่เขาประกาศใช้ในสมัยที่ สอง ถูกล้มลงทันที อัตราภาษีนำเข้าเฉลี่ยของสหรัฐร่วงจากประมาณ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงราว หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตลาดหุ้นตอบรับทันที พันธบัตรปรับตัวดีขึ้น นักลงทุนโล่งอก แต่เรื่องมันไม่จบตรงนั้นค่ะ ไม่กี่ชั่วโมงหลังคำตัดสิน ทรัมป์ออกแถลงข่าวด่วน เขาโกรธจัด โจมตีผู้พิพากษาบางคนอย่างรุนแรง และประกาศทันทีว่าศาลไม่ได้ยกเลิกภาษี แค่ยกเลิกเครื่องมือที่ผมใช้ จากนั้นเขาเปิดแผนสำรอง ใช้ Section หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ของ Trade Act หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ จากสินค้านำเข้าทั่วโลก ภายใน สาม วัน แม้อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ จะต่ำกว่าเพดาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใช้กับทุกสินค้า อัตราภาษีเฉลี่ยอาจพุ่งกลับไปถึง สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถ้ายังรักษาข้อยกเว้นเดิม จะอยู่แถวประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ว่าว่า ซึ่งยังสูง คำถามคือ ใครได้ ใครเสีย ประเทศที่เคยโดนภาษีหนัก ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างจีน อินเดีย บราซิล อาจรู้สึกเบาลง แต่ประเทศที่ยังไม่มีดีหล่ออาจกลายเป็นเป้าสไนเปอร์ เพราะหลังจากนี้ ทรัมป์จะต้องใช้เครื่องมือแบบเฉพาะจุด อย่าง Section สามร้อยเอ็ด ซึ่งเคยถูกใช้โจมตีจีนในสงครามการค้ารอบแรก ถ้าเปิดสอบสวนประเทศใด สามารถตั้งภาษีได้แบบไม่จำกัดเพดาน และนี่คือจุดที่ไทยต้องระวัง ประเทศไทยถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่สหรัฐขาดดุลการค้าสูง และยังไม่มีข้อตกลงทวิภาคีกับรัฐบาลทรัมป์ต่างจาก ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สหราชอาณาจักร หรือสหภาพยุโรป ที่ทำดีลไปแล้ว ประเทศเหล่านั้นมีความชัดเจน แต่ไทยยังอยู่ในโหมดไม่แน่นอน และความไม่แน่นอน คือต้นทุนที่แพงที่สุดในโลกธุรกิจ อีกประเด็นใหญ่ คือเรื่องเงินคืนภาษี หากศาลชั้นล่างตัดสินให้คืนเงินทั้งหมด มูลค่าอาจสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์ ซึ่งจะเป็นแรงกดดันงบประมาณมหาศาล ดังนั้นทรัมป์มีแรงจูงใจสูง ที่จะหาวิธีเก็บรายได้กลับมา โดยเฉพาะก่อนการเลือกตั้งกลางเทอม แต่เขาก็ต้องระวัง เพราะผลล่าสุดชี้ว่า คนอเมริกันกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์มองว่าภาษีนำเข้าสูงเกินไป และ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าภาษีทำให้ของแพงขึ้น ถ้าตลาดหุ้นร่วง พรรคของเขาอาจเสียคะแนน เพราะฉะนั้นเกมใหม่จะไม่ใช่การทิ้งระเบิดทั้งโลก แต่เป็นการเลือกเป้า ยิงทีละประเทศ ทีละสินค้า ประเทศที่มีดีลแล้ว หายใจได้ ประเทศที่ยังไม่มี ต้องเตรียมรับแรงกดดันสำหรับไทย ความเสี่ยงอยู่ที่การถูกสอบสวน Section สามร้อยเอ็ด ถ้าเกิดขึ้นจริง อาจกระทบอุตสาหกรรมส่งออกหลัก อิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนรถยนต์ สินค้าเกษตรแปรรูป แต่ในอีกมุมหนึ่ง ภาษี สิบเปอร์เซ็นต์แบบครอบจักรวาล ถ้ายังรักษาข้อยกเว้นสินค้าเทคโนโลยี ก็อาจไม่เลวร้ายเท่า IEEPA เดิม สิ่งสำคัญคือ โลกกำลังเข้าสู่ยุค ความไม่แน่นอนเชิงกลยุทธ์ กติกาเปลี่ยน แต่เกมยังเล่นต่อ ศาลตัดปีกทรัมป์ไปข้างหนึ่ง แต่เขายังมีอีกข้าง และพร้อมจะใช้มัน คำถามคือ ใครจะเป็นเป้าต่อไป และไทยจะเตรียมรับมือทันหรือไม่ นี่ไม่ใช่จุดจบของสงครามการค้า มันคือการเปลี่ยนรูปแบบของสงคราม จากปูพรม เป็นสไนเปอร์ และในโลกแบบนี้ ประเทศที่ไม่มีดีหล่อต้องเดินเกมให้เร็วที่สุด แล้วคุณคิดว่าไทยควรเร่งเจรจา หรือรอดูท่าทีสหรัฐก่อน